สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของผมนะครับ และก็ในคลิปนี้นะครับ ผมจะมาอัปเดตข่าวสาร Action Figure Godzilla กันอีก เช่นเคยนะครับผม ซึ่งก็ได้การประกาศจาก Hiyatoys ไปเลยนะครับ เมื่อไม่นานมานี้ ไม่กี่นาทีที่แล้วนะครับ ก่อนที่ผมจะเริ่มกดอัดคลิปนะครับ เขาก็ได้ทำการปล่อยของ Action Figure Godzilla ตัวใหม่ออกมานั่นเองนะครับผมนั่นก็คือ Godzilla ยุคเฮเซนะครับ ก็คือตัวนี้เลย Godzilla 1991 นะครับ นี่แต่เป็นเวอร์ชั่น Heat Ray นะครับ เป็นตัวที่กำลังปล่อยลำแสง Atomic Breath นะครับผม โอ้โห ซึ่งตัวนี้เนี่ยผมเห็นครั้งแรกนี่สวยมากๆนะครับ นี่ก็คือ Godzilla 1991 นะครับ Godzilla ยุคเฮเซ ตัวนี้เป็นเวอร์ชัน Atomic Blaze มีแถมเอฟเฟกต์พ่นลำแสงมาด้วยนะครับ โห ตัวสีนี้ก็ลงมาดูสวยเหมือนกันนะผมว่า ครีบหลังสีฟ้า โห เฮ้ยทำไมหางมันดูขยับได้เยอะ แปลกๆนะครับ ไม่รู้ว่าตัวที่แล้วนี่ขยับได้เยอะอย่างนี้หรือเปล่านะ แต่ว่าของมันยังไม่ออกเนาะโหข้อต่อหางดูขยับได้เยอะมากนะครับ การโพสท่าอะไรดูเท่ดีนะครับ ผมเองก็ไม่เคยดู Godzilla 1991 เนาะ แต่เห็นเป็น figure นี่ค่อนข้างเท่นะครับ น่าสนใจนะตัวนี้ นี่ก็เป็นภาพโปรโมทนะครับ นี่ อันนี้ก็เป็นตอนสู้กับคิงกิโดล่า คิงกิโดล่านี่ก็ออกมาแล้วนะครับ ก็เปิด pre กันไปแล้ว ใครที่ยังไม่ได้ pre ก็ไปสั่งกันนะครับ นี่ โอ้โห หางมันดูขยับได้เยอะมากนะครับนะ ผมไม่รู้ว่างานจริงๆเนี่ยจะขยับได้เยอะเหมือนอย่างนี้หรือเปล่า เราต้องมาลองดูกันนะ นี่ในกล่องนะครับ มีแถมเป็น part effect Atomic Breath แล้วก็มีมือเปลี่ยนมาให้ด้วยนะทุกคน โห คราวนี้เขาแถมเยอะนะครับ ก็ตัวงานก็สูงประมาณ 18 เซนนะครับ 7 นิ้วเท่ากับ Godzilla ตัวก่อนๆของค่ายไฮย่าเนาะ นี่อันนี้เป็นท่า pose นะครับผมแบบไม่มีพื้นหลังนะ นี่ โอ้โห หางดูยาวมากนะครับ Godzilla 1991 ตัวนี้ โอ้หางนี่ดูเหมือนจะขยับได้เยอะเลยอะแต่ผมขอไปดู ขอดูซิว่าตัวเก่าขยับได้เยอะแค่ไหน ตัวเก่าก็ดูขยับได้เยอะอยู่นะครับ แต่ว่าไม่ค่อยมีท่าโพสอะไรที่ดูแบบยังไงอะขยับยากๆเท่าไหร่ โห ผมเนี่ยไม่โดนตัวแรกนะ แต่ตัวนี้นี่ผมคิดว่า ผมน่าจะพีนะครับผม เอาละ ก็น่าจะโดนกันไปหนึ่งตัวนะครับตัวนี้ ก็ในคลิปนี้นะครับ ก็มานำเสนอทุกคนดู ประมาณนี้นะครับผมเป็นข้อมูลเป็นข่าวสารนะครับ ใครที่สนใจก็ไปรอพรีตามร้านได้เลยนะครับผม ก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม